ครับพี่น้องผม ไป ผู้กองอีก็นอนอยู่นี่แหละพี่น้อง ผู้กองอีก็ได้บ่ทันลุก ไปเลยเฮา ได้อุปกรณ์ ได้อุปกรณ์แล้ว อ่ะ ไป ลุย กับภารกิจเก็บเห็ด บ่าวมีว่าทางพุ่น ทางกู้ภัย อบต. ไพเพิ่นน่าจะเข้ามาแล้วแหละ บ่าวมีอาจสิบ่ทัน แต่ว่ากะได้จักสี่ห้าดอกยังดีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไข่พี่น้องเอ้ย สาธุ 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 ลูกหลานขออนุญาตบาดคำเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ได้ไปป่นไปแจงนี่เด้อ อย่างรวดเร็วพี่น้อง ย่างรวดเร็วเฮา ก็สิไปซันโวหนูนำพี่น้อง ไปซันโวหนูอยู่โรงเรียนเก่าโรงเรียนฮ้างเนาะพี่น้องเนาะ ว่านซันโวบ่ถืกเสียดายแฮง เนี่ยมันเป็นตาเกิดมันคือบ่เกิดพี่น้องเอ้ย เห็ดไหม ส่วนท่านสิให้ก้นจีนูนถ่าซะก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิเอาลากเจ๊จ้อยมาตบ เอ้ย บ่แม่น ลากเจ๊จ้อยมาก้นให้เบิ่งพี่น้อง <coughs> ขออนุญาตครับ กิริยาบ่สุภาพเนาะครับเนาะ ขี้กระเทยเหนียว เป็นไข้พี่น้อง ถ้าเก่าคันเกิดก็คือพอแล้วพี่น้องเออ ตั้งใจตั้งนาฬิกาปลุกไว้อย่างดีพี่น้องผม ตั้งนาฬิกาปลุกไว้อย่างดีว่าสิพ้อเห็ด จั่งใดดีล่ะหั่นนี่ ดอกหนึ่งก็คือบ่เห็นพี่น้องเอ้ย แต่ดอกเดียวยังบ่เห็นอยู่พี่น้อง ให้พี่ให้น้องแหน่ จักสองสามดอกแหน่ เห็นว่าก็ได้ มาขนาดนี้แล้ว เคลียร์ได้บาดนี่ โอ้ เขาเจ้ามาเก็บก่อนบ่พี่น้อง <laughs> ทำใจพี่น้องผม ทำใจ บ่เห็นจักดอก ขนาดมาตั้งตี 4 ดีนี่ โอ้ ว้าว ว้าว เขี่ยมุ่นเบิดพี่น้อง มุ่นแบบว่ามุ่นอุ้ยปุยเลย บ่แม่นธรรมดา มึงติล่ะนี่ เขี่ยมุ่นอุ้ยปุยเลย บ่มีโอกาสได้เห็น อุ้ย นี่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่มันหลุดเขาเจ้ามาได้จังใดพี่น้องผม ดอกหนึ่ง นี่ มันหลุดเขาเจ้ามาได้จังใด <laughs> ฮู้เลยว่าเห็ดต้องเคลียร์อย่างเดียว ฮู้เลยแบบนี้คือว่าเขาเจ้ามาเคลียร์มุ่นมีแต่กลางเว็นแล้ว แบบนี้มันต้องจักสี่ห้าดอก จังสิแล้ว อ้าย เสียวป่นเดียว เสียวป่นเดียว โอ้ มุ่นอุ้ยปุยคักปานนี้มันสิเอาหยังมาย่างเอา โอ้ย พี่น้องผม ปาด โอ้ย เบิ่งของดีพี่น้อง คุ้มแล้ว คลิปนี้เฮาคุ้มแล้ว เฮาคุ้มแล้ว โอ้ โอ้ ค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดพี่น้อง โอ้ย มันทะลุขึ้นมาได้จังใด โอ้ โอ้ ไข่แล้วบ่าวมี ดอกสวยๆ งามๆ เด้อครับเด้อ ดอกสวยๆ งามๆ เอา คันได้แบบนี้อีกจักสองสามดอกก็ถือว่าโอเคพอ โอ้ มันดันขึ้นมาได้จังใด โอ้ย พี่น้อง พูดอะ โอ้ย ดอกบักยาว มันดันขึ้นมา โอ้ย แต่เสียดายแท้ เดี๋ยวมันดันเขี่ยไม้ขึ้นมาพี่น้อง นี่แหละการเขี่ยถมกะคักครับ มันขึ้นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็ดันขึ้นมา นี่แหละ เฮาบ่ได้เคลียร์บาด มันจะไปเคลียร์ไปทางใดพี่น้องเอ้ย บ่าวมีก็งงคือกันนั่น ต้องสิเปลี่ยนแล้วนี่ คันบ่เห็นเกิดเอาโลด บ่ได้เลียดอกพี่น้องเอ้ย อ้าว พี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง มาแล้ว มาแล้วพี่น้องผม มาแล้ว บ่าวมีเริ่มมาแล้ว เอ๊ะ หักไปใส่นี่ หักไปใส่ขามัน ยังอยู่แถวนี้หรือเปล่า มันเขาเจ้าเอาแล้วถิ่มแตะขาไว้บ่ โอ้ย เทิงไข้เทิงพี่น้องหลายท่านก็เตือนอยู่ดีว่ามันขาย คันไข้ก็บ่ไปแล้วมันก็อดบ่ได้พี่น้องเอ้ย อยากให้พี่ให้น้องได้เห็นกันเนาะครับเนาะ ไอ้สิ่งที่บ่าวมีพยายามแล้วก็อยากได้เห็ดไปให้แก่คนนั่นล่ะนำ ผู้เพิ่นบ่ทันได้กินก็มี ผู้เพิ่นบ่ทันได้กินก็มี พี่น้องผู้เพิ่นอยาก มันต้องเคลียร์อีหลี จริงๆ จังๆ เลยเด้นี่ โอ้โห พี่น้อง มันบ่คือไปยิงหนูเนาะพี่น้อง ยิงหนูนี่ ถือบั้งกะโพกลางงางลางงางไปโลด ไปตัวนี้เด้อ ขาน้อยเอ้ย จักสองสามดอกแน่เนาะ จักสองสามดอกแน่ บ่ได้ให้เพิ่นไปป่นนี่ โอ้ ตะลิใจเด้อพี่น้องผม เอ๊ะ มันตะลิใจแท้ เฮ้อเหลือเสียพี่น้องผม ฟ้าเอาเอาเมื่อวานนี้ ฟ้าเอาเอาเมื่อวานนี้ เอาถึงขนาดบ่าวมีคิดว่าเกิดฮอดเห็ดปวก โอ้ยบ่เห็นจักดอกมาโพดไปแถว โอ้ ขออภัยพี่น้องไข่อีหลีพี่น้องบาดนี้ฮู้แล้วว่าไข่ 100% เลย แต่เฮาก็บ่ย่อท้อเนาะครับเนาะ ไปต่อพี่น้องผม แถวนี้พอเกิดให้อยู่ดีจักดอกจักใด โอ้ยอีกจักดอกสองดอกก็พอแล้วค่ะน้อยเอ้ยขอแน่ อุ้ยพุ่นพี่น้องดอกหนึ่งอยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำ <laughs> คันบ่เกิดปานนั้นกับบ่ได้กับบ่เห็นพี่น้อง เอาเดี๋ยวว่ามีผ้าเข้าไป จิ้มตรงเฮ็ดอย่างหน่อยๆกับป้นหนึ่งอยู่ดอกเอาไป สำหรับผู้อยู่ผู้เดียว ผู้เฒ่าไปให้เพิ่นจังซั่น เฮาสิเข้าไปได้บ่ประเด็น พุ่นพี่น้องพุ่นเลี้ยงอุ้ยหุยอยู่พุ่น เลี้ยงอุ้ยหุยอยู่พุ่น โอ้ shit. Oh my god. Oh my god. ถ้ามันบ่เกิดอยู่พี้บ่าวมีก็บ่ได้ดอก นี่คิดว่าผู้อื่นคือสิเห็นเบิดนั่นแหละ แต่ว่าเผอิญเกิดอยู่นี่ นี่พี่น้อง เผอิญว่ามันเกิดอยู่ฮก ก็เลยฟลุก นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ <laughs> เอาเสียมข่อยเด้ เฮ้ โอ้ นี่ มีอีกบ่ จักดอกบ่ ฮกก็ฮกโพดพี่น้อง ฮกก็ฮกโพด เป็นตามีงูดังแหนอนอยู่นำเฟือยแท้ละพี่น้อง บ่มีหมู่บ่ จักดอกบ่ ฮูแมงเม่ามาหลายแท้ โอ้ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง มา อ้าว ถือว่าประสบความสำเร็จได้ป่นแล้วละบาดนี่ แต่มันอยู่ดงหนามพี่น้อง แปลก เห็ดไข่แต่ก็บ่มักฮกจังซี่ อุ้ย พุ้นดอกหนึ่งพี่น้อง กล้าบอกเลยว่าดอกนั้นโคตรจูม โคตรจูม เดี๋ยวสิหาวิธีเอามาให้ได้ โอ้ เกิดอยู่บ่แถวนี้ โคตรจูมเลยดอกนั้น เดี๋ยว เอาดอกนี้ก่อน หนามก็หนามวะ โอ้ เห็นบ่ สองดอกงามๆ มันหลบสายตาคนมาได้ เฮ็ดจั่งใดเฮายังสิได้ดอกนั้นพี่น้อง เห็นบ่ สังเกตบ่นั่น นั่น ดอกนั่น เรียงๆ นั่น เฮาจั่งสิเอาได้พี่น้อง บ้า บ่าวมีสยางวะ โอ้ย มันจะมีแตนมีเผิงตัวอะไรกัน เอา ถอดกระเป๋าหมานเฮาออกไว้ก่อน ฮู้ โอ้ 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 เอาใจซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ หนามล้วนๆ อุ้ย ดอกพุ้นเน่าเลยพี่น้อง ดอกพุ้นเน่าเลย ดอกบักใหญ่เลย เน่า มันเกิดอยู่เลิกหลาย คนบ่เห็นพุ้นนะพี่น้อง พุ้น นั่น ดอกนั้นเน่าเด้อพี่น้องเด้อนั่น ดอกบักใหญ่เลย แต่ว่าดอกนี้เขามีสิทธิ์ได้อยู่นี่ อุ้ย เกิดซ้อนกันพี่น้อง สองดอกซ้อน สุดยอด พี่น้องเบิ่ง สุดยอดพี่น้อง อีหยังก็ยัง อีหยัง โอ้ my god โอ้ my god สุดยอดความสวยงาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง <laughs> มันหกหลาย คนบ่เห็น คนบ่เข้ามา เขาขึ้นไว้ น้ำ โอ้ ได้สี่ดอกนี่ ได้สี่ดอกนี่ถือว่าคุ้มพี่น้อง ได้สี่ดอกนี่ถือว่าคุ้มแล้ว เอาไปให้เขาเจ้ากันได้แล้วเฮา นี่ครับ บูป่าเด้พี่น้องนี่ สภาพนี่บ่แม่นไอ้นี่เด้ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ เก็บเห็ดแจกคน ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ เอา หมาน